โอเคครับก็สวัสดีพี่คิมนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมจากวิดีโอนี้นะครับผมก็ผมนะครับผู้ก่อตั้ง CU Blockchain Society ครับวันนี้ก็มากับเพื่อนอีกคนครับ
ครับผมเจมส์ครับจากDash Thailand ครับผม
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาคุยกับพี่คิมนะครับ
ครับ
กานต์นิธิ
ครับ
ทองธนากุลนะครับผม
ครับผม
คุณคิมนะครับเป็นเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยแล้วก็เป็น founder ของเว็บไซต์ bitcoinaddict.org แล้วก็ยังเป็นเจ้าของเพจ Bitcoin Addict Thailand ด้วยครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกับพี่คิมดีกว่าเนาะก็พี่คิมก็เป็นคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ในวงการก็อยากให้พี่คิมเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
ได้ได้
เนาะก็ถามพี่คิมครับว่าตอนนี้ พี่คิมทำอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยหรือว่าทำเกี่ยวกับทำเพจ Bitcoin Addict Thailand เนี่ยงานของพี่คิมนี่มันเป็นยังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมมันแบบทำเกี่ยวกับอะไรแล้วแบบมันเกี่ยวข้องยังไงกับวงการของคริปโต
ผมตอนนี้จริงๆนะฮะก็พี่ก็ทำหลายส่วนนะครับ หน้าที่หลักของพี่ก็ทำเพจของตัวเองอยู่แล้วนะครับเรื่อง Bitcoin Addict Thailand ก็คือเป็น
ครับผม
media นะครับเป็นสื่อที่เผยแพร่ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับสกุลเงินดิจิตอลบิตคอยอะไรต่างๆนะครับก็พยายามจะให้ความรู้คนผ่านchannel
อ๋อ
ของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็เป็นเลขาธิการของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับก็ เราก็มีหน้าที่ในการประสานงานนะครับกับ ทุกคนในวงการนะครับบล็อกเชนเนี่ยให้เหมือนร่วมมือกันนะครับก่อตั้งเป็นสมาคมแล้วก็ช่วยกันผลักดัน
ครับ
industry นี้ให้มันเติบโตนะครับแล้วก็ อีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากก็ปัจจุบันก็เป็นพ่อคนนะครับ <laughs> ต้องเลี้ยงลูก
อ๋อ
<laughs> นี่นอกเรื่องนอกเรื่องโอเคก็เราก็อยู่ในวงการนี้มาครับประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะครับก็
ครับผม
ถ้า
3-4ปี
ว่ากันจริงๆก็คือเป็น full time crypto investor แหละนะครับก็เป็นนักลงทุนคริปโตเต็มตัวเหมือนกันนี่ก็คือเป็นรายได้หลักในการหล่อเลี้ยง
อืม
ให้เรามีกินได้นะครับในแต่ละวันก็คือลงทุนคริปโตนั่นแหละนะ
ครับผม อืมเป็น full time crypto investor เลยน่าสนใจมากๆครับเจ
ใช่ใช่
อืมโอเคครับผม
ใช่ครับก็ถ้าเท้าความนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะงงกันนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าประวัติพี่นะครับก็จบมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับสาขาวิชาการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับผม อ๋อ
นะฮะ พี่ก็ตอนจบมาประมาณ ปี53มั้งนะฮะพี่รหัส49นะเรียน4ปีครับปี53พี่จบใช่ไหมจบมาเนี่ยก็ไปทำงานอยู่ที่บริษัท CP นะครับประมาณ5ปี นะเป็นตำแหน่งเป็นโปรแกรมเมอร์
อืมครับผม
นะครับ แล้วก็ทำไปสักพักสักพักก็เรารู้สึกว่า
ครับผม
โอเคเราอยากจะ ลอง move ไปหางานใหม่ๆที่อาจจะเรื่องของเงินด้วยอะไรด้วยนะฮะก็ เราก็ลองเปลี่ยนงานนะครับตอนนั้นก็เลยออกมาจากบริษัท
ครับ
CP ไปทำงานที่บริษัท Iconic นะครับแล้วก็ได้ไปเป็น outsource อยู่ที่บริษัท ตีเพชร Isuzu นะครับอยู่ประมาณอีก3ปี
อืมครับผม
นะฮะ ก็มีประสบการณ์เป็นโปรแกรมเมอร์รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณสัก8ปีได้นะครับอยู่ในแวดวงโปรแกรมเมอร์
อ่า ครับผม
นะแต่ตอนช่วงที่จะเข้าสู่ปีที่8เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็ได้รู้จักกับบิตคอยน์ นะฮะจากการที่เพื่อนเนี่ยนะครับเขามาแนะนำกันตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปี2017นะฮะก็
ครับผม 2017
เพื่อนเนี่ยก็บอกว่า เฮ้ยบิตคอยน์มันตอนนี้มันกำลังแรงนะโอ้โหขุดได้แบบวันละหลายพันเลยเพราะเพื่อนเขาซื้อแบบเครื่องขุดอะไรของเขามาใช่แบบ
วันละหลายพันเลยเหรอครับ
2-3 พันอะไรเงี้ยเพราะเขามีแบบ 3-4 เครื่องไงเราก็ตกใจว่าเฮ้ย
โอ้โห ครับผม
มันทำเงินได้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเราก็เลยถามเขาว่ามันทำยังไงนะ
ครับผม
เราถึงจะมีเครื่องขุดแบบเขาได้บ้างใช่ไหมฮะผมก็เลยไปศึกษานะก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยจริงๆเราแค่มีคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็ซื้อการ์ดจอนะครับการ์ดจอแรงๆนะครับมาต่อกับคอมแล้วก็ตั้งเป็นเครื่องขุดเหรียญคริปโตได้
ครับผม ครับ
นะผมก็ลงทุนเลยช่วงนั้นก็ไปเดินห้างพันทิปเลยนะสมัยนั้นไปเดินห้างพันทิปก็ไปตามหา
อ่า โอเค ทันที
rig นะฮะตามหาอุปกรณ์ไอทีซื้อการ์ดจอมาประมาณ 6-7 ใบนะครับเอามาประกอบ นะฮะแล้วก็ขุดตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าวันแรกเลยที่ขุดเนี่ยขุดได้วันละประมาณ
ครับผม
1,000 บาท นะครับก็
ไม่ธรรมดานะครับ
ดีใจมาก ดีใจมากรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้มันน่าจะเป็น passive income ของเราได้เว้ยมันขุดแล้วก็เอาเหรียญไปขายได้อะไรเงี้ยในเว็บ BX ตอนนั้นที่ยังไม่ได้ปิด
มาแล้วนะครับอิสรภาพ อิสรภาพทางการเงิน <laughs> ครับผม
ก็โอเคเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีดีดีนะฮะก็
อืม
ทำไปสักพักหนึ่งก็ มันมีคู่แข่งมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่เราที่รู้ช่องทางในการทำเงินแบบนี้ก็มีคน
ครับผม
ไปซื้อ อุปกรณ์มาขุดนะฮะกันทั่วบ้านทั่วเมืองช่วงนั้นเนี่ยถ้าใครจำข่าวได้ก็จะเห็นว่าการ์ดจอเนี่ยขาดตลาดนะเพราะว่า
ใช่ครับใช่
คนก็แห่ไปซื้อกันนะฮะแล้วก็ราคาก็อัพสูงมากนะฮะสุดท้ายเนี่ยรายได้ตรงส่วนนั้นมันก็ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่นะครับ
ครับผม
เราเองก็เลยผันตัวเองลองไปหาช่องทางอื่นเพราะเรารู้สึกว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันมีรูปแบบของการทำเงินที่สามารถซื้อขายทำกำไรได้ใช่ไหมผมก็เลยลองศึกษาวิธีการเทรดนะฮะก็เปลี่ยนจากสายขุดเนี่ยมาเป็นสายเทรดนะฮะสายขุดก็ปล่อยมันขุดไปแหละแต่ว่ารายได้มันไม่ค่อยเยอะละตอนนั้นก็เริ่มเทรดทำเงินได้นะครับ
ครับผม
ก็ดีใจนะรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันทำเงินได้ขนาดนี้เราน่าจะสามารถที่จะออกจากงาน นะมาโบยบินได้นะอิสระเสรี
ครับผม
นะช่วงนั้น
อืม
ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงาน นะฮะที่ทำอยู่ที่
ครับผม
iConnect นะครับแล้วก็ ออกมาลงทุนคริปโตเคอเรนซีเต็มตัวนะฮะตั้งแต่ตอนนั้นในช่วงที่ลงทุนไปเนี่ยเราได้ศึกษาค้นคว้าความรู้ใช่ไหมก็ศึกษาไปศึกษาไปเนี่ยรู้สึกว่าไอ้ความรู้ที่เรามีเนี่ยเราน่าจะเผยแพร่ให้คนอื่นได้ นะก็เลยก่อตั้งเป็น เพจ Bitcoin Addict Thailand ขึ้นมาแล้วก็ทำเว็บไซต์ bitcoinaddict.org ขึ้นมาด้วยนะครับตั้งแต่ปี 2017 ก็ทำมาตั้งแต่ปีนั้นเลย
อ๋อ โอเคครับ
นะจนปัจจุบันเนี่ยผ่าน
ก็เป็นที่มาแล้วครับ
ใช่ผ่านมา3 ปีนะฮะประมาณ 3 ปีก็มีผู้ติดตามนะครับในเพจเนี่ยประมาณ
3 ปีแล้ว
90,000 คนตอนนี้
ครับ
นะก็
อืม
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็น่าจะสามารถที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของคริปโตได้มากขึ้นนะเพราะว่าบางคนเนี่ยยังมองว่ามันเป็น scam เป็นแชร์ลูกโซ่นะเป็นแบบพอนซี่อะไรหรือเปล่าใช่ไหมฮะมันก็ยังอยู่ใน
ใช่ครับใช่
gray area อยู่แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเพราะว่าถ้า ย้อนกลับไปปี 2561 นะฮะ ได้มีพระราชกำหนดสินทรัพย์ดิจิทัลประกาศออกมานะฮะจากกระทรวงการคลัง นะฮะก็คือเป็นการรับรองให้มีธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต
อ๋อ่
ปีนั้นเป็นต้นมาก็คือปี 61เนี่ยจนถึงปี 63เนี่ยฮะ ก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ถือว่าถูกกฎหมายนะฮะในประเทศไทย
ครับ โอเคครับผมก็เป็นที่มานะครับว่าพี่คิมนี่มารู้จักกับ
นะครับ
Bitcoin ได้ยังไงจนมาก่อตั้ง
ครับ
Bitcoin Addict โอเคครับเราก็พูดถึงเรื่องความน่าสนใจความสนุกของการเป็น Crypto Investor มาสักนิดนึงแล้วเนาะอยากให้พี่คิมช่วยลองพูดถึงความเสี่ยงหน่อยครับเกี่ยวกับคนที่สนใจเนี่ยช่วงนี้คนแห่มาเปิดบัญชีเริ่มเทรดกันเยอะแยะเลยอยากให้พี่คิมฝากหน่อยครับว่าไอ้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่คิมเจอความเสี่ยงอะไรบ้างครับที่พี่คิมคอยต้องคอยดูแลคอยบริหารจัดการความเสี่ยงแบบให้สำหรับมือใหม่ครับเพื่อเขาจะได้เข้าใจว่าการเข้ามาในวงการเนี้ยเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
อืม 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 ได้ครับก็ความเสี่ยงหลักๆเลยคืออันนี้มันเป็นตลาดเกิดใหม่นะถ้าจะว่าตามตรงอายุของ Bitcoin เนี่ยมันเพิ่งมีมาได้ไม่ถึง10 11 ปีนะฮะ
ใช่
ก็ด้วยอายุที่มันสั้นขนาดนี้แน่นอนว่าความผันผวนของราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรง นะอย่างในช่วงปี 2017 ตอนปลายปีนะตอนนั้นเนี่ยบิตคอยน์ก็พุ่งขึ้นไปถึงประมาณ 600,000 นะ 600,000 บาท
6 แสนอืม
ในตอนนั้นแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับ ไม่กี่เดือนถัดมานะสักประมาณช่วงสัก อาจจะสักประมาณกลางปีนะฮะกลางปี 2018 ก็ราคาก็ร่วงแบบฉับพลันเลยนะฮะจากข่าวร้ายต่างๆที่แบบประดังเข้ามาเช่นประเทศจีนประกาศแบนนู่นนี่นี่อะไรฮะก็ทำให้บิตคอยน์เนี่ยร่วงลงมาเหลือแค่ประมาณแสนกว่าบาทนะในช่วงนั้น นะก็ถือว่ารุนแรงมาก
โหหลบหล่นไป
ถือว่ารุนแรง
แรงมากเลยนะครับผม
แล้วก็
อืม
เนี่ยจน เดือนนี้บิตคอยน์เพิ่งกลับมาทำราคาสูงสุดที่ 700,000 บาท
ครับผมใช่ใช่ใช่ออทะลุออทำไฮ
เห็นไหมว่า มันขึ้นไป 600,000 ลงมาแสนกว่าบาทแล้วกลับขึ้นไป700,000ได้เนี่ยความผันผวนของมันสูงขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือนนะคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนะครับ ก็ ไม่ควรที่จะ ลงทุนด้วยเงินทั้งหมดที่เรามีนะครับอยากให้มองเป็นแค่การลงทุนทางเลือกนะฮะอาจจะแบ่งพอร์ตมาสัก
อืมครับผม
5-10% นะครับ มาลงทุนในส่วนนี้นะครับเพราะมองว่ามันก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งแหละในการที่เราจะทำเงินหรือเป็นช่องทางรายได้ใหม่ๆของเราได้นะแต่ก็ไม่ควรที่จะลงทุนด้วยเงินทั้งหมดนะดังนั้นความเสี่ยงตรงนี้ก็ต้องรับทราบเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีโครงการที่หลอกลวงนะครับในลักษณะที่แอบอ้างบิตคอยน์เนี่ยจำนวนมากเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะอันนี้พูดชื่ออะไรก็ได้วันคอยนะฟอย
แน่นอน
อะไรพวกนี้นะครับซึ่งถูกกลต.นะครับ ประกาศเตือนขึ้นบนเว็บไซต์เรียบร้อยนะครับว่าพวกนี้เป็นโครงการที่เข้าข่ายหลอกลวงแล้วก็อยากจะให้ระวังนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรูปแบบของโครงการพวกนี้ก็คือจะให้เราเนี่ย โอนเงินเข้าไปให้เขาแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปลงทุนนั่นนู่นนี่นะครับแล้วก็จะทำเงินให้เรานะได้ passive income แบบวันละแบบเปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือว่าแบบหลายเปอร์เซ็นต์ต่อวันนะฮะก็จะจูงใจให้คนเนี่ย ยอมที่จะเอาเงินเข้าไปฝากกับเขาได้นะฮะซึ่ง
อ่า
ส่วนใหญ่พวกนี้จะยอมปล่อยไก่แหละช่วงแรกๆคุณอาจจะได้นะครับสัก ช่วงอาทิตย์แรกๆอาจจะได้แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ ไม่จ่ายหรือว่าจะมาหาทางที่จะแบบเชิดเงินคุณนะครับอันเนี้ยก็อยากจะเตือนนะครับว่าถ้าเกิดจะลงทุนใน สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากให้ลงทุนด้วยความรู้ของเราเองนะที่เรามีนะฮะอย่าไปฝากคนอื่นลงทุนนะฮะเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับผม
เราก็มีนะครับเว็บไซต์นะฮะในประเทศไทยเนี่ยที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยโอ้ตั้งหลายเว็บไซต์เลยนะที่สามารถเข้าไปซื้อบิตคอยน์ได้โดยตัวเราเองแล้วก็ไม่ได้ยากเลยไม่ว่าจะเป็นZipmex
ครับ
Bitkub Satanggo นะ Huobi Thailand อะไรพวกนี้นะครับBitazza อะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพวกนี้นะครับเป็นเว็บเทรดที่มี license ใบอนุญาตจากกลต.นะที่ออกโดยกระทรวงการคลัง
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปซื้อขายได้เนี่ย ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปฝากคนอื่นลงทุน นะครับอันนี้ก็อยากจะขอเตือนไว้ นะครับสำหรับ
โอเคครับ
คนที่เพิ่งเข้ามา
โอเคครับผม
ก็เรื่องที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเลยครับ
ครับเดี๋ยวมีคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าณตอนนี้นะครับเราได้รู้แล้วแหละว่าการจะลงทุนในคริปโตเนี่ย เราต้องศึกษาอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับเลยแบบอยากจะถามพี่คิมว่าคำแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้ามาทำงานในสายงานคริปโตแล้วก็บล็อกเชนเนี่ยเขาต้องเรียนรู้ศึกษาอะไรบ้างครับแล้วก็ skill ที่ต้องมีเนี่ยควรจะเป็นยังไงแล้วก็ mindset ที่ควรมีเขาควรมี mindset แบบไหนแล้วก็สามารถพี่คิมก็อาจจะสามารถแนะนำแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจให้ กับเพื่อนๆของเราได้ฟังอยู่เลยครับ
อืมครับผมก็จริงๆในแวดวงสินทรัพย์ดิจิตอลบล็อกเชนนะฮะมันก็มีโอกาสในการสายอาชีพเนี่ยอยู่ หลายหลายสายเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น trader นะฮะที่พี่บอกไปก็คือเป็นนักเทรดเลยคือซื้อขายทำกำไร อันนี้อาจจะต้องศึกษานะฮะวิธีอ่านกราฟนะฮะการดูกราฟการตีเส้นนะฮะ MA ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเข้าใจบริบทหรือค่า stat ของกราฟที่มันวิ่งไปในแต่ละวัน เราจะได้คาดการณ์ได้ว่าราคามันจะขึ้นหรือมันจะลง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้าง advance ระดับหนึ่งแหละ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเป็นสายเทรดก็ต้องศึกษาไว้นะครับ หรือว่าจะเป็นสายขุดนะครับ mining นะก็ซื้อการ์ดจอ ซื้อเครื่องขุด ASIC อะไรมาขุดนะครับได้ แต่สายนี้ก็จะใช้เงินทุนค่อนข้างสูง แล้วก็มีความเสี่ยงใน ค่า operation ต่างๆ ในการ maintenance อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของเรานะฮะ ถ้าเกิดอุปกรณ์มันพังเราก็ต้องเสียเวลาไปซ่อมอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ปัจจุบันการแข่งขันก็สูงนะครับ เพราะว่า มันก็มีอย่างประเทศจีนเนี้ยเขาก็มีตั้งเป็นเหมืองขุดเลยนะแล้วพวกนั้นก็
อ่า
ขุดกันแบบด้วยค่าไฟที่ถูกกว่าประเทศบ้านเรา <laughs> นะบ้านเรานี่ค่าไฟถ้าเทียบกับประเทศเขาเนี่ยถือว่าเราแพงกว่าเขาเยอะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะขุดสู้เขาไม่ค่อยได้นะฮะก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ
อ๋อครับ
หรือว่าจะเป็นสาย blockchain developer อันเนี้ยผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับน้องๆนะที่อยู่ในช่วงวัยเรียนหรือศึกษาด้านโปรแกรมเมอร์มาเนี่ยคืออยากจะบอกเลยว่าโอ้สายอาชีพนี้นะฮะเป็นที่ต้องการของตลาดนะฮะพอสมควรเลย ช่วงนี้เนี่ย มีคนถามหามาทางเพจพี่นะ เยอะมาก บอกว่ามี developer ที่ เขียน coding ด้านบล็อกเชนเป็นบ้างไหมอะไรเงี้ยอยากให้ช่วยแนะนำหน่อย นะครับ ก็คือมีความต้องการในตลาดเนี่ยสูง นะก็
อืมครับผม
น้องๆที่ เรียนสายโปรแกรมเมอร์มาเนี่ยก็สามารถไปศึกษาภาษา Solidity นะครับ เป็นการเขียน Smart Solidity นะครับเป็นการเขียน
Solidity
Smart Contract บนบล็อกเชนของ Ethereum นะครับเพื่อที่จะอัปเกรดตัวเองนะครับสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ เรียกเงินเดือนได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็อย่างที่พี่เคยจริงๆเคยไปเล่าให้รายการอื่นฟังนะเขาก็มีน้องคนนึงแหละที่รู้จักกันนะฮะน้องก็
อืม
เงินเดือนสตาร์ทเนี่ยก็120,000นะครับ จบมานะครับ
โห120,000เลยเหรอครับ
ว่าเขียนโค้ดเป็นใช่เพราะเขียนโค้ดเป็นอายุ20 25 ปีเอง นะฮะ
อืม
ก็ถือว่า มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งแหละที่เราจะอัปเกรดตัวเองได้ก็ไม่อยากให้พลาดกันช่วงเนี้ย ใครเขียนโค้ดเป็นอยู่แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะฮะหรือว่าอีกสายหนึ่งสายสุดท้ายเลยที่อยากจะ พูดถึงก็คือ สาย DeFi Farming นะครับ อันนี้ครับ
DeFi Farming
จะเป็นสายการลงทุนที่ค่อนข้าง advance ระดับสูงขึ้นมาอีกนะฮะเพราะว่าคนที่จะลงทุนในสายนี้ได้เนี่ยจะต้องเข้าใจรูปแบบของ decentralized finance ระดับหนึ่งนะฮะพื้นฐานของโลกการเงินที่มันไร้ศูนย์กลางว่ามันเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็จะต้องรู้จักวิธีการนะครับเก็บรักษาคริปโตเคอเรนซีใน กระเป๋าของตัวเองเป็นนะครับจะต้องรู้ว่าhardware wallet คืออะไรนะครับจะต้องรู้ว่า wallet เก็บกระเป๋าเก็บเหรียญยังไงนะ MetaMask อะไรพวกนี้จะต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจระดับหนึ่งก็เป็น อีกสายหนึ่งที่จะฉีกออกมาจากพวกสายการลงทุนแบบเดิมๆนะครับเพราะว่าเราจะไปลงทุนในโลกการเงินที่มัน เรียกได้ว่าไงอ่ะคือมันไร้พรมแดนจริงๆอันนี้นะฮะเรา
จริงครับ
จะลงทุนจากที่ไหนก็ได้นะครับ
โอเคครับก็ขอบคุณพี่คิมมากครับก็จัดว่าเต็มอิ่มเลยคำแนะนำดีๆจากพี่คิม
นะครับ
ครับผม
เมื่อกี้
อื
พี่คิมก็แง้มๆมาเนาะ
ม
ครับผม
อ่า โอเคขอก่อนนะครับแล้วพี่คิมมีแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจในประเทศไทยนะครับมีที่ไหนบ้างครับ
แน่นอนนะครับก็โฆษณาขายของเพจตัวเองนะ <laughs> Bitcoin Addict Thailand นะครับ ก็อยาก ให้ไปติดตาม
Bitcoin Addict Thailand
เอาไว้นะครับในเพจนี้พี่ก็จะ public พวกข่าวสารนะครับทุกวันเลยรายวันเนี่ยก็จะมีข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับแวดวงนะครับสินทรัพย์ดิจิตอลบล็อกเชนบิตคอยน์นะฮะออกมาวันละเป็น10ข่าวเลยนะครับให้เราได้เสพได้เรียนรู้กันทุกวันนะครับ แล้วก็ถ้าอยาก advance มากกว่านั้นนะ ทาง Bitcoin Addict ก็มีกลุ่ม Telegram นะฮะที่ชื่อว่า Bitcoin Addict Club นะครับก็
ครับ
กลุ่ม Telegram เนี่ยก็จะพูดคุยกันในลักษณะของ เชิงการลงทุนนะครับที่มากกว่าข่าวสาร นะเราจะมีการแชร์แหล่งเรียกว่าแหล่งทำเงินนะฮะในโลกคริปโตเคอเรนซีเลยอันนี้นะฮะอันนี้ก็จะค่อนข้าง
ครับผม
advance หน่อยใครที่
บอกหวยบอกหวย
เพิ่งเข้ากลุ่มมาใน Telegram เนี่ยก็จะแบบงงๆหน่อยบางทีคุยกันวันหนึ่งเป็นพันข้อความนี้นะฮะ นะก็จะมึนๆนิดนึงก็อยากให้ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอยากจะให้แบบเริ่มต้นจากศึกษาก่อนนะว่า
ครับผม
Bitcoin คืออะไรนะครับ บล็อกเชนคืออะไรอยากให้เข้าใจพื้นฐานของเทคโนโลยีมันก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยๆขยับตัวเองขึ้นมานะครับลงทุนในสาย อื่นๆมากขึ้นเช่นสาย DeFi อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยๆอัปเกรดขึ้นมานะครับก็ตรงนี้ไปเรียนรู้กันได้หรือว่าจะเป็นหนังสือนะครับถ้าพูดถึงหนังสือเนี่ยก็จะมีหนังสือ
ครับผม
Bitcoin and Blockchain 101 นะครับที่เขียนโดยคุณธีรพัฒน์ หาญคงแก้วนะครับเจ้าของเพจBlockchain Review นะฮะก็ขายอยู่ที่
ครับผม
Stock Tomorrow อันนี้ก็ไปซื้อมาอ่านได้เพื่อที่จะเข้าใจพื้นฐานเบสิกของ ไอตัว Blockchain แล้วก็ Bitcoin นะครับ
โอเคครับผมก็สำหรับเดี๋ยวลิงก์ Telegram นะครับเดี๋ยวก็จะแปะไว้ในคลิปนี้ได้ใครที่สนใจก็ไปจอยคุยกับพี่คิมได้เลยนะครับผมก็ก่อนเดี๋ยวที่จะจบ
ครับ ยินดีเลยครับ
ครับผมก่อนที่จบ session นี้ก็อยากให้พี่คิมครับเดี๋ยวพูดถึงน้องๆหน่อยเนาะก็อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่พี่แง้มแง้มาเนาะก็พี่คิมนี่ก็เป็นนิสิตเก่านะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็สาขาคอมพิวเตอร์นะครับพี่
ครับ
ใช่ไหม
ครับผมใช่ใช่
ก็อยากให้แชร์ประสบการณ์หน่อยว่าแบบ สำหรับนิสิตนักศึกษาครับในช่วงวัยเนี้ยตอนที่เขากำลังเรียนอยู่เนี่ยอยากให้ พี่คิดว่าประสบการณ์อะไรครับในช่วงวัยเรียนที่เรายังเป็นนิสิตกันเนี่ยสามารถเอามาปรับใช้ได้อะไรที่มันเป็น
อืม
mindset ที่ดีหรือ skill ที่ดีเนี่ยที่จะสามารถเอามาปรับใช้กับการทำงานในอนาคตได้ในแบบที่พี่คิมกำลังทำอยู่
อืม
ครับผม
ได้เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวก่อนแล้วกันนะพี่ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งไม่ใช่ เอาเงี้ยพี่เป็นแทบจะเป็นเด็กติดเกมด้วยซ้ำตอนเรียนจุฬา
ครับ
แทบจะเป็นเด็ก คือจบ จำได้ว่าตอนเลิกคลาสอย่างเงี้ยแต่ละวันก็จะไปตีดอทกับเพื่อน นะที่สามย่านอะไรอย่างงี้ ตั้งแก๊งกันอะไรเงี้ยคือ ตอนนั้นเรามีความคิดว่าการเรียนเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต หน้าที่ของเราคือโอเคเราแค่เรียนให้จบ
อืม
นะเราอย่าไป
ครับ
ตั้งเป้ากำหนดกฎเกณฑ์อะไรเยอะว่าการเรียนจะให้ทุกอย่างกับคุณโลกและสนามของจริงเนี่ยมันอยู่หลังจากที่เราเรียนจบแล้วต่างหาก นะครับ การเรียนรู้ที่เรียกได้ว่า
อืม
hard skill หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มต้นหลังจากเรียนจบ ตรงนั้นแหละคือของจริงนะฮะแต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรที่มันมากกว่านอกเหนือจากตำราเรียนได้
ครับ
เพราะว่าพี่บอกเลยนะ ทุกวันนี้ ตำราเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยอ่ะมันตามไม่ทันเทคโนโลยีแล้ว อย่างเรื่องบล็อกเชน อะไรต่างๆเนี่ยพี่เชื่อว่าใน บทเรียนที่เป็น main course ของมหาวิทยาลัยไม่น่าจะมีสอน อาจจะเป็นวิชาเสริมใช่ไหมหรือว่าต้องไปเรียนข้างนอกเพิ่มเติม
เดียว
มีแค่นิดเดียว
ผมรู้
ซึ่งอันนี้เห็นไหมว่า
ผมเห็นนิดเดียว
เราจะต้องศึกษาเพิ่มเติมขึ้นมาเอง แต่อะไรพวกนี้แหละมันคือโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอัปเกรดตัวเอง แล้วสามารถสร้างรายได้ให้กับเราเนี่ยได้อย่างมหาศาลได้ในอนาคต นะถ้าเราไปเรียนรู้อะไรที่มันนอกตำรา
ครับผม
<laughs> นะครับ ไม่ได้บอกว่าในตำรามันไม่ดีนะ แค่จะบอกว่าตอนนี้
เข้าใจครับ
มันตามไม่ทันแล้วนะฮะเราก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเยอะๆนะครับ แล้วก็ อยากให้ น้องๆนะทุกคนเนี่ยคือ จบมาแล้วเนี่ยครับยังไงก็ลอง ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะออกมาทำอะไร full time แบบพี่อ่ะ อยากให้ลองพิจารณาตัวเองก่อนว่าถ้าเราลาออกจากงานมานะฮะอันนี้คือข้าม step ไปนะ สมมุติว่าทำงานปุ๊บอยากจะลาออกมาทำอะไรของตัวเองนะแบบที่พี่ทำนะหรืออยากจะเป็นแบบ
ครับ
full time crypto investor แบบพี่อะไรเงี้ยอยากจะให้พิจารณาก่อนว่าเรา เป็นภาระให้กับทางบ้านไหม
ครับ
ถ้าเราลาออกมาแล้วเราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งพา เป็นภาระของใครเนี่ย อันนี้พี่บอกว่าลาออกได้เลย ไม่เป็นไร แล้วมาลุยตามความฝันของเราให้เต็มที่นะฮะแต่ถ้าเกิดปัจจุบันเรายังเป็นภาระอยู่นะยังต้องใช้เงินทางบ้านอยู่อะไรเงี้ย ก็อยากจะให้ลองหาประสบการณ์จากการทำงานนะครับ ในสายอาชีพหลักๆ ไปก่อนนะครับในโลกของความเป็นจริง แล้วเราก็ค่อย มองในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีหรือบล็อกเชนเนี่ยเป็นอาชีพเสริมละกันนะในการทำเงินเป็นรายได้เสริมของเรา นะครับ
ครับ
ก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือน้องๆที่จบมาเนี่ยนะครับ
ก็ ครับ
หรือว่าอยู่ในช่วง ลองงานทดลองงานเนี่ยก็สามารถติดต่อมาทาง เพจ Bitcoin Addict Thailand ได้นะครับ หลังไมค์มาได้นะครับ ตอนนี้พวกพี่ก็มีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรกันหลายๆโปรเจกต์จริงๆ ตอนช่วงระหว่างนี้ก็มีรับ intern มาหลายคนเหมือนกัน นะครับมาช่วยงานในฝั่งของหลังบ้านนะครับ ล่าสุดเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวฝากโปรโมทงานเลยแล้วกันนะครับชื่อว่า Blockchain Thailand Genesis นะครับ
ครับผม
2020 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 ธันวาคมนี้นะครับ ก็
ครับ
เป็นงานใหญ่ประจำปีนะครับ ซึ่ง งานนี้ก็มีเนี่ยน้องๆนะฮะมาช่วยเหมือนกัน intern บางคนนะครับมาช่วยเรา เตรียมงานอะไรต่างๆงานนี้เราจัดขึ้นแค่ปีละครั้งนะฮะในปีก่อนๆเนี่ยเราจะจัดกัน ในลักษณะของออฟไลน์ก็คือมีการเปิดบูธนะครับมีให้คนเข้ามาในงานนะครับเยอะแยะมากมายเป็นพันกว่าคนเลยนะฮะ แต่ปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด ที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานหลักของเราเลยนะเป็นงานออนไลน์ก็สามารถลงทะเบียนรับชมผ่านลิงก์ Zoom ได้นะฮะแล้วก็ Facebook นะครับก็ไปลงทะเบียนกันได้ที่เว็บไซต์นะครับ blockchain-th.com นะครับก็เข้าไปลงทะเบียนกันรับชมได้ฟรีเลยหลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยครับหลังจากจบงานก็จะได้ e-book สรุปงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะได้เห็นว่าจะมีรางวัล AirDrop จากสปอนเซอร์บางคนนะฮะแจกด้วยไม่ว่าจะเป็น Zipmex นะครับแล้วก็มี Bitazza นะครับหรือว่า
อืม ครับผม
Radar Point นะฮะ เขาก็จะมี AirDrop ให้กับคนที่ลงทะเบียนด้วยอันนี้ก็เลยไม่อยากจะให้พลาดกันนะครับไปลงทะเบียนรับ AirDrop กันได้แล้วก็รับชมฟรีด้วยนะแต่ในส่วนของเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็ยังมีอยู่แต่เวิร์กช็อปปีนี้เราก็จำกัด ต่อ session เนี่ย แค่แบบ session ละ40คนเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะให้คนมากเกินจนเกินไปเนาะเดี๋ยวจะสุ่มเสี่ยงเรื่องโควิด ก็เลยเต็มเร็วมากนะฮะเรามี4 session session ละ section ละ40คนตอนนี้ก็คือมีลงทะเบียนเข้ามา160คนเต็มจำนวนแล้วที่เป็น session ออฟไลน์นะครับอันนี้ก็
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนเข้ามาก่อนได้เดี๋ยวถ้ามีการเปิดคอร์สเพิ่มอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมีการส่งอีเมลแจ้งไปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณพี่คิมมากเลยครับวันนี้ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่คิมได้มาพูดกับพวกเราในวันนี้เนาะก็จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆผมหลายๆคนเลยที่กำลังเรียนอยู่และได้เข้ามาฟังพี่คิมก็สำหรับวันนี้ผมก็คิดว่าถึงแก่เวลาแล้วก็ขอบคุณพี่คิมมากเลยครับที่สละมาเวลามาในวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดี
ครับยินดี
ครับผมครับผมครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่คิม Merry Christmas ครับ
ครับผม Merry Christmas ครับน้องๆ